สวัสดีจ้าวันนี้มา TikTok นะครับ มันมีไวรัลไอ้ที่เป็นกระทงนะครับเนี่ยที่เป็นลอยกระทงอันนี้ครับแม่งโคตรฮิตเลยนะครับ มาสอนกันนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็ไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ลอยกระทงเนี่ยแล้วก็เลือกเลือกเลือกเนี่ยอันนี้ผมลองพิมพ์ให้ดูนะครับเนี่ย แล้วก็หาอันไหนก็ได้ที่ชอบนะครับ ถ้าถูกจุดเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าเอฟเฟกจาก CapCut เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ จะใส่ตัวแฮชแท็กนะครับ ตัวลิงก์ของ CapCut นะครับ เราต้องไปตัดใน CapCut เพื่อนๆก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ กดปุ๊บมันก็จะเด้งมา CapCut อันนี้เป็นต้นฉบับนะครับ ที่ทำให้เราเป็นไวรัลนะฮะนี่ครับ ใช้เป็นล้านกว่าคนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดไปที่ใช้ template ปุ๊บ ทีนี้ก็ เลือกใช้ template ได้เลยครับนี่มันสามารถเอามาได้ทั้งภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ วิดีโอนะครับ เอาเป็นภาพนิ่งแล้วกันนะครับ ผมก็จะเอารูปนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็กดดูตัวอย่างนะครับ มันก็จะตัดให้เรา นี่ครับ ถ้าแบบนี้ตัดไม่ดีนะครับ เพื่อนๆก็เลือกรูปใหม่นะครับ มาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ แก้ไขแล้วก็ไปแทนที่ครับ ก็ลองเลือกรูปอื่นดูนะครับ หารูปที่มันแบบ อย่างเงี้ยก็พอไหวไหม รูปอื่นดิ กดแทนที่นะครับ วันเพ็ญเดือน12 <laughs> จริงๆมันมีแก้ไขที่เป็นคัตเอานะ ลองกด ให้ระบายเองได้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองระบายเพิ่มที่เป็นแก้วอย่างเงี้ย มันยากว่ะ มันยากเกิน มันยากเกินครับ มันยากเกิน ทางที่ดีอะ ไปเลือกรูปใหม่ดีกว่าครับ ไปเลือกรูปใหม่ดีกว่า ผมว่ามันจะยากเกินไปแล้ว ขอ ออกไปใหม่นะครับ แล้วก็ใช้แม่แบบใหม่ แล้วก็เลือก จึ๊บ เล็ก ประมาณนี้แหละ แล้วก็กดส่งออกนะครับ เอาพอแค่นี้พอเอาขำๆ แล้วก็ไปที่ TikTok เลย ไม่ต้องมีลายน้ำนะครับ เนี่ยมาแล้ว แล้วก็ไปใส่เพลงลอยกระทงนะครับ จบ ตลกโปกฮาไปเอาเป็นหนึ่งขำนะครับ แล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจบจ้า แล้วก็ฝากโฆษณานิดนึงครับ ขอทำมาหากินหน่อยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดนะครับลิงก์ Affiliate ที่ผมแปะไว้นะครับ ผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายนะครับ ถ้าเป็น YouTube Short อยู่ตรงนี้นะครับ 3 จุดกดเข้าไปแล้วก็คำอธิบายนะครับ ก็จะมีพวกลิงก์ Affiliate นะครับ ที่ผมไปแจมเขานะครับ 5 บาท 10 บาทเอาหมดนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้ 11 11 นะครับ Shopee Lazada เนี่ย มาแล้วนะทุกคนนะ เข้าไปเก็บคูปองกันได้เลยนะครับ อันนี้ของ Lazada นะครับ แล้วก็มีของ Shopee ด้วยนะครับ มาเก็บคูปองกันนะครับ เก็บคูปองกันนะครับ คูปองส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนี่ครับ เข้าไปกดได้เลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ส่งฟรีนะครับ แล้วก็ ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามากด สั่งซื้อสินค้าได้นะครับ มีตั้งแต่พวกหมวดอสังหานะครับ หมวดบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ หมวดอุปกรณ์กีฬานะครับ หมวดสินค้า IT นะครับ หมวดสินเชื่อรถยนต์ก็มีนะครับ แล้วก็หมวดอื่นๆนะครับ มีพวกหนังสือนะครับ C1 B2S นะครับ มีหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูสักอัน อย่างสมมุติว่าเราจะไปที่ Studio 7 แล้วกันนะครับปุ๊บอยากได้ iPhone ดูซิว่าตอนนี้ iPhone ของยังขาดอยู่หรือเปล่าครับ ล่าสุดเหมือนยังขาดอยู่เลยนะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวลองเลื่อนมาดูนะครับนี่ สามารถกดเข้าไปซื้อสินค้าได้นะครับนี่มีเยอะแยะเลยเพื่อนๆอยากได้อะไรนะครับ iPhone 14 Plus ตัวพัดไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ โอเคเพื่อนๆสามารถสั่งในนี้ได้ของแท้แน่นอนนะครับผ่อนได้นะครับ 0% นะครับ บัตรที่ร่วมรายการน่าจะเป็น หลายอันนะครับ แต่ว่าที่ผมเน้นๆเลยรู้เลยนะน่าจะเป็นตัวนี้ครับ ตัว บัตรเครดิตก็ต้องเป็น กรุงศรีครับกรุงศรี อยู่นี่ครับกรุงศรี กรุงศรีเนี่ยตอนนี้ได้กระเป๋าครับก็เลยเชียร์กรุงศรีนะครับ รอแป๊บหนึ่งก็โหลดนะครับ มาแล้วนี่ครับได้กระเป๋าใบนี้ครับมูลค่าเกือบ 6,000 นะครับ แล้วก็พอสมัครอันนี้เสร็จนะครับก็ได้สิทธิ์ไปลุ้นรถไฟฟ้านะครับ MGEP นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถกรอกข้อมูลได้นะครับกรอกไปแล้วก็ใส่เลขตรงนี้ในนี้นะครับอ่านรายละเอียดก่อนก็ได้นะถ้าขี้เกียจอ่านก็กดสมัครไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาก็คุยกับเขาว่าเราอยากจะสมัครเอาไปทำอะไรนะครับเอาไปรูด 0% 10 เดือนซื้อมือถือซื้อทองอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะแนะนำบัตรที่เหมาะกับเราให้นะครับโอเคเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีจบ
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับเพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ